สวัสดีค่ะ กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอ การเปลี่ยนแปลงระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นระบอบประชาธิปไตยในสมัยของจอมพลป.ค่ะ
และการเปลี่ยนแปลงในสมัยจอมพลปนะคะ ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่เกิดขึ้นหลายอย่าง
ซึ่งนำไปสู่การเกิดรัฐนิยม 12 ฉบับค่ะ
จะเป็นยังไงไปติดตามกันเลย
ไปกันเลย
นับตั้งแต่ประเทศไทยเปลี่ยนจากระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์มาเป็นประชาธิปไตย ในปีพุทธศักราช 2475 นั้น เริ่มปรากฏให้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเด่นชัด ทั้งในทางการเมืองการปกครอง การบริหารราชการ รวมไปถึงในด้านสังคม วัฒนธรรม และวิถีชีวิตของผู้คน เมื่อในสมัยรัฐบาลของจอมพลป.พิบูลสงคราม ประกาศรัฐนิยมออกมาในช่วงระหว่างพุทธศักราช 2482 ถึงปี 2485 รวมทั้งสิ้นจำนวน 12 ฉบับ ได้มีการกำหนดบทลงโทษสำหรับผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามรัฐนิยมด้วย โดยใจความของรัฐนิยม 12 ฉบับ มีดังต่อไปนี้
รัฐนิยมฉบับที่ 1 เกี่ยวกับการเรียกชื่อประเทศ ชื่อสัญชาติ และชื่อประชาชนค่ะ รัฐนิยมฉบับนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการใช้คำว่าประเทศไทยก็ว่าได้ค่ะ เนื่องจากสมัยก่อนในประเทศไทยมีคำเรียกใช้2แบบ คือการเรียกว่าประเทศไทยและประเทศสยามค่ะ แต่ประชาชนนิยมเรียกว่าประเทศไทยมากกว่า รัฐบาลจึงเกิดเป็นแนวคิดรัฐนิยมที่ว่าจะต้องเรียกชื่อประเทศ ชื่อสัญชาติ และชื่อประชาชนเป็นคำคำเดียวกันค่ะ คือประเทศไทยเป็นคนไทยและใช้สัญชาติไทยค่ะ ในส่วนของภาษาอังกฤษนะคะ จะต้องเรียกชื่อประเทศว่าไทยแลนด์ ส่วนของสัญชาติและประชาชนให้ใช้คำว่าไทยค่ะ
รัฐนิยมฉบับที่2เรื่องการป้องกันภัยที่จะบังเกิดแก่ชาติ ด้วยรัฐบาลพิจารณาเห็นว่าชาติไทยต้องเป็นที่เทิดทูนของชาวไทยอย่างสูงสุดเหนือสิ่งใดๆ การป้องกันรักษาชาติย่อมเป็นหน้าที่ของประชาชนทุกคนที่ร่วมชาติกันจักต้องป้องกันอันตรายหรือความเสื่อมโทรมของชาติที่อาจมีมาด้วยประการต่างๆ จึงประกาศเป็นรัฐนิยมไว้ดังต่อไปนี้ 1. ชนชาติไทยต้องไม่ประกอบกิจการใดๆ โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของชาติและความปลอดภัยของชาติ 2. ชนชาติไทยต้องไม่เปิดเผยสิ่งซึ่งอาจเป็นผลเสียหายแก่ชาติ ให้ชนต่างชาติรู้เลยเป็นอันขาด การกระทำเช่นนี้เป็นการทรยศต่อชาติ 3. ชนชาติไทยต้องไม่ทำตนเป็นตัวแทนหรือเป็นปากเสียงของชาติ โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์แห่งชาติ ต้องไม่ออกเสียงหรือแสดงตนเข้าข้างต่างชาติในกรณีที่เป็นปัญหาระดับชาติ การกระทำเช่นนี้เป็นการทรยศต่อชาติ 4. ชนชาติไทยต้องไม่แอบอ้างซื้อขายที่ดินแทนต่างชาติ ในทางที่เป็นภัยแก่ชาติ การกระทำเช่นนี้เป็นการทรยศต่อชาติ 5. เมื่อปรากฏว่ามีผู้หนึ่งผู้ใดทรยศชาติ เป็นหน้าที่ของชาวไทยต้องเอาใจใส่รีบระงับเหตุนั้นครับ
รัฐนิยมฉบับที่ 3 ว่าด้วยเรื่องการเรียกชื่อชาวไทย รัฐบาลเห็นว่าการเรียกชื่อชาวไทยไม่ต้องเรียกชื่อตามเชื้อชาติและความนิยมของผู้ถูกเรียก การเรียกชื่อคนไทยแบ่งแยกออกเป็นหลายพวกหลายเหล่า เช่น ไทยเหนือ ไทยใต้ ไทยอิสลาม ไม่เหมาะแก่สภาพของประเทศไทย ซึ่งมีลักษณะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จะแบ่งแยกไม่ได้ จึงมีการประกาศรัฐนิยมไว้ดังนี้ 1. ให้เลิกเรียกชื่อชาวไทย โดยใช้ชื่อที่ไม่ตรงตามชื่อเชื้อชาติ และความนิยมของผู้ถูกเรียก 2. ให้ใช้คำว่าไทยกับคนไทยทั้งปวง ไม่แบ่งแยก
และนิยมฉบับที่ 4 เรื่องการเคารพเพลงชาติ เพลงสรรเสริญพระบารมีและธงชาติ โดย 3 สิ่งนี้นะคะเป็น 3 สิ่งที่เยาวชนชาวไทยต้องเคารพและเชิดชู ข้อที่ 1 เมื่อมีการชักธงชาติขึ้นหรือลง ให้แสดงความเคารพโดยปฏิบัติตามระเบียบเครื่องแบบและประเพณีนิยม ข้อที่ 2 เมื่อเห็นธงชาติประจำกองทหารหรือหน่วยยุวชน ให้แสดงความเคารพโดยปฏิบัติตามระเบียบเครื่องแบบและประเพณีนิยม ข้อที่ 3 เมื่อได้ยินเพลงชาติ ให้แสดงความเคารพโดยปฏิบัติตามระเบียบเครื่องแบบและประเพณีนิยม ข้อที่ 4 เมื่อได้ยินเพลงสรรเสริญพระบารมี ให้ปฏิบัติตามระเบียบเครื่องแบบและประเพณีนิยม ข้อที่ 5 นะคะ หากพบผู้ไม่ปฏิบัติตามข้อ 1 ถึงข้อ 4 ให้เข้าไปตักเตือนและชี้ให้เห็นถึงความสำคัญค่ะ
รัฐนิยมฉบับที่ 5 1. ชาวไทยพึงพยายามบริโภคแต่อาหารปรุงจากสิ่งซึ่งกำเนิดเกิดขึ้นในประเทศไทย 2. ชาวไทยพึงพยายามใช้เครื่องแต่งกายด้วยวัตถุที่กำเนิดหรือจัดทำขึ้นในประเทศไทย 3. ชาวไทยพึงช่วยกันสนับสนุน อาชีพ เกษตรพาณิชย์ อุตสาหกรรม และวิชาชีพของชาวไทยด้วยกัน 4. กิจการสาธารณูปโภค อันใดที่รัฐบาลหรือชาวไทยจัดให้ดีขึ้นแล้ว ชาวไทยพึงพยายามใช้และสนับสนุนด้วยกัน และ 5. ชาวไทยผู้ประกอบการเกษตรพาณิชย์ อุตสาหกรรม งานอาชีพ หรือวิชาชีพ ได้รับการสนับสนุนโดยรัฐ ฉบับนี้คือต้องพยายามรักษามาตรฐานปรับปรุงให้ดีขึ้นและดำเนินในกิจการนั้นๆ
รัฐนิยมฉบับที่ 6 ว่าด้วยเรื่องทำนองและเนื้อเพลง รัฐบาลพิจารณาเห็นว่าทำนองและเนื้อเพลงซึ่งประกาศไว้ณวันที่ 20 สิงหาคม 2477 นั้น มีทำนองเพลงที่มีความนิยมแพร่หลาย และเหมาะสมตามสมควรแล้ว แต่เนื้อเพลงจำเป็นต้องมีใหม่ เพราะมีการประกาศเรียกชื่อว่าประเทศไทยแล้ว จึงมีการประกาศให้ประชาชนเข้ามาประกวดแต่งเนื้อเพลงขึ้นมาใหม่ จึงมีรัฐนิยมประกาศไว้ดังนี้ 1. ทำนองเนื้อเพลงชาติให้ใช้ทำนองเพลงของพระเจนดุริยางค์ตามแบบที่มีอยู่ณกรมศิลปากร 2. เนื้อเพลงชาติให้ใช้เนื้อเพลงชาติของกองทัพบกดังต่อไปนี้ รัฐนิยมฉบับที่ 7 รัฐบาลกล่าวไว้ว่า การที่ประเทศนั้นจะเจริญต่อไปก้าวหน้าได้อย่างดีสมควรปรารถนาแล้ว ทุกคนจะต้องทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด หนึ่งในนั้นก็คือข้าราชการ หากข้าราชการทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีที่สุดแล้ว ก็คือการทำให้ทุกคนในประเทศไทยมีหน้าที่มีอาชีพเป็นของตนเอง และเมื่อผู้คนมีอาชีพและมีหน้าที่เป็นของตนเองแล้ว การที่ชาติจะเจริญต่อไปได้ก็ไม่ใช่เรื่องยาก และเมื่อทุกคนมีอาชีพและหน้าที่เป็นของตนเองแล้ว การที่จะหารายได้ทนุบำรุงตนเอง ครอบครัวสังคม ก็จะทำให้ประเทศนั้นเจริญเติบโตได้ค่ะ
รัฐนิยมฉบับที่ 8 นะคะ คือเรื่องเพลงสรรเสริญพระบารมี ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 26 เมษายน พ.ศ. 2483 โดยย่อเพลงสรรเสริญพระบารมี และเปลี่ยนจากคำว่าสยามเป็นคำว่าไทย นี่ก็คือรัฐนิยมฉบับที่ 8 ค่ะ รัฐนิยมฉบับที่ 9 เรื่องการใช้ภาษาและหนังสือไทยกับหน้าที่พลเมืองดี ตีพิมพ์เมื่อวันที่ 24 มิถุนายน พ.ศ. 2483 โดยประกอบด้วย 4 รายการได้แก่
1. ชนชาติไทยจะต้องยกย่อง เคารพ และนับถือภาษาไทย และต้องรู้สึกเป็นเกียรติในการพูดหรือใช้ภาษาไทย 2. ชนชาติไทยจะต้องถือว่าหน้าที่ของพลเมืองไทยที่ดี ประการที่หนึ่ง คือ ศึกษาให้รู้หนังสือไทย อันเป็นภาษาของชาติ อย่างน้อยต้องให้อ่านออกเขียนได้ ประการที่สอง ชนชาติไทยจะต้องถือเป็นหน้าที่อันสำคัญ ในการช่วยเหลือสนับสนุน แนะนำ ชักจูง ให้พลเมืองที่ยังไม่รู้หนังสือไทย ให้ได้รู้ภาษาไทย หรือให้รู้หนังสือไทยจนอ่านออกเขียนได้ 3. ชนชาติไทยจะต้องไม่ถือเอาสถานที่กำเนิด ภูมิลำเนา ที่อยู่ หรือสำเนียงแห่งภาษาพูด ที่แปรไปตามท้องถิ่น เป็นเครื่องแสดงความแตกแยกกัน ทุกคนต้องถือว่าเมื่อเกิดมาเป็นชนชาติไทย ก็มีเลือดไทยและพูดภาษาไทยอย่างเดียวกัน ไม่มีความแตกแยกกันในการกำเนิดต่างท้องถิ่น หรือพูดภาษาไทยด้วยสำเนียงต่างๆกัน 4. ชนชาติไทยจะต้องถือเป็นหน้าที่ในการปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีแห่งชาติ
รัฐนิยมฉบับที่ 10 ชนชาติไทยไม่พึงปรากฏตัวในที่ชุมชน หรือสาธารณะในสถานในเขตเทศบาล โดยไม่แต่งกายให้เรียบร้อย เช่น นุ่งแต่กางเกงขาสั้น หรือไม่สวมเสื้อ หรือนุ่งผ้าลอยชายเป็นต้น 2. การแต่งกายที่ถือว่าเรียบร้อยสำหรับประชาชนชาวไทย มีดังต่อไปนี้ 1. แต่งกายแบบตามสิทธิและโอกาสที่จะแต่งได้ 2. แต่งตามสากลนิยมในทำนองที่สุภาพ และ 3. แต่งตามประเพณีนิยมในทำนองที่สุภาพค่ะ
รัฐนิยมฉบับที่ 11 เรื่องกิจประจำวันของคนไทย 1. ชนชาติไทยพึงแบ่งเวลาในหนึ่งออกเป็น 3 ส่วน คือ ปฏิบัติงานที่เป็นอาชีพส่วนหนึ่ง ปฏิบัติกิจส่วนตัวอีกส่วนหนึ่ง และพักผ่อนหลับนอนอีกส่วนหนึ่ง 2. ชนชาติไทยพึงปฏิบัติกิจประจำวันตามปกติ 3. ชนชาติไทยพึงตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ประกอบกิจการงานของตน โดยไม่ท้อถอยและหลีกเลี่ยง กับควรหยุดเพื่อรับประทานอาหาร พักกลางวันไม่เกิน1 ชั่วโมง 4. ชนชาติไทยพึงใช้เวลาว่างในเวลากลางคืนทำงาน อันจำเป็นที่ค้างค้างให้เสร็จ หรือสนทนาปราศัยกับบุคคลในครอบครัว 5. ชนชาติไทยพึงใช้เวลาในวันหยุดให้เป็นประโยชน์แก่ร่างกายและจิตใจ
รัฐนิยมฉบับที่ 12 ว่าด้วยการช่วยเหลือเด็ก คนชรา และคนพิการนั้น ถือเป็นสิ่งที่ควรทำมากในยุคนั้น เพราะว่าองคมนตรีรัฐมนตรีได้พิจารณาแล้วว่า การช่วยเหลือคนชราและคนพิการ ถือเป็นสิ่งที่ประชาชนควรปฏิบัติให้กลายเป็นวัฒนธรรม คณะรัฐมนตรีจึงได้จัดตั้งและพิจารณา ข้อที่ 1 เมื่อประชาชนทั่วไปเห็นเด็กคนชรา หรือคนพิการนั้นกำลังลำบากอยู่ในที่สาธารณะหรือในถนนหลวง ประชาชนทุกคนควรเข้าทำการและให้ความช่วยเหลือให้ปลอดภัยแก่เด็กคนชราหรือคนพิการ ข้อที่ 2 หากประชาชนทุกคนทำตามข้อที่ 1 ถือว่าประชาชนเหล่านั้นมีความเป็นคนไทย และควรได้รับคำชื่นชมจากประชาชนคนไทยทุกคน
ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอรัฐนิยม 12 ฉบับของจอมพล ป.พิบูลสงคราม
และสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ